สวัสดีวันอาทิตย์เด้อจ้าพี่น้อง วันนี้ก็มาเข้าป่าจ้า เข้าป่าหาปลา หาปลาเห็นบ่ ปลาขาวจ้า ปลาน้ำไหลนี่ล่ะจ้า พู้น
โอ้เยอะอยู่นะนะเอง
ฝนก็ตกห่ำพร้อมบัดนี้พี่น้องเอ้ยเปียกมอดยอด
เยอะนี่หว่าข้างบนนี่เนาะ
โอ้ พู้น แฟนก็ย่างไปดักปลาเด้อจ้ะ
นี่จ้า ชีวิตจริงไม่ได้สร้างคอนเทนต์ ชีวิตจริงการทำมาหากินจ้า ปลาขาว ไหนหันปลามาดูหน่อย นี่
พู้น ได้ปลาหลายบักคักพี่น้องเอ้ย ติดด่างเต็มเลย พู้นมาชมบรรยากาศ อ้อมโตมีแต่ป่า พู้น ฝนก็ตก ฝนก็ห่ำเปียกมอดจอด โอ้ พู้นน่ะ บรรยากาศอยู่ในป่า ธรรมชาติจ้าพี่น้อง มักอยู่แบบธรรมชาติ บ่มักอยู่แบบว่าในเมืองวุ่นวาย อยู่จั่งซี้แหละ อยู่ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กสองคนผัวเมีย อือ อันนี้ก็มาเก็บปลาเด้อจ้ะ ติดหลายบ่พี่น้อง พู้นน่ะ ขนาดฝนตกเดะนี่ น้ำไหลแรงจักหน่อยหนึ่ง ฝนตกทุกมื้อเลยพี่น้องเอ้ย ติดแล้วบ่ติดหัว ฝนก็ตกทุกมื้อ เมื่อวานตกแรง น้ำ น้ำไอ้คลองไหลขุ่นก็เลยบ่ได้หา วันนี้เป็นวันหยุดวันอาทิตย์ของแฟนพร้อม แฟนก็เลยพามา ม่วนปานหยังพี่น้องเอ้ย พู้น มันก็พอได้กินอยู่ พู้นน่ะ หลายบักคัก กำลังไข่เด้อปลาช่วงนี้
เปียกหมดเลย
พู้น ญิ๋งเบลก็มานั่ง เอาเกล็ดปลาออก เอาขี้ปลาออก บ่ต้องได้เฮ็ดเปื้อนอยู่บ้านเลยบัดนี้
ฝนนะมา
ล้างเสร็จสรรพอยู่นี่ล่ะอยู่คลองน้ำนั่นพู้น
ปิดกล้องอ่ะ
อู้ย อุปสรรคแรง ฝนตกใส่บัดนี้พี่น้องเอ้ย ก็ต้องนั่งเฮ็ด ต้องนั่งเฮ็ดคือเก่าพู้น ฝนรำฝนตกก็นั่ง พู้นบรรยากาศข้างหลังข้อยเบิ่งพู้นน่ะ น้ำไหล โอ้ พู้นน่ะ เป็นตาน่าเย็นบ่พี่น้อง น้ำใสดีพู้น ยิ้มใส่พร้อมเดะบัดนี้ <laughs> พู้นปลา ก็ได้บ่ค่อยหลายปานใดดอก ก็ประมาณเกือบโลหรือโลเดียวนี่ล่ะจ้ะ ประมาณนี้ก็พอแล้ว
หืม
พอกิน อือ อันนี้ก็ผู้ให้กำลังใจเด้อจ้ะ ให้กำลังใจพู้น เบิ่งน้ำใสบ่พี่น้อง พู้น ครัวปลาก็บ่แล้วจักเทื่อดอกพู้น <laughs> เฮ็ดไปพู้นน่ะ อยู่ว่างว่าง ก็สิหาปลาอยู่จั่งซี้แหละทุกอาทิตย์จ้ะ แฟนหยุดงานวันอาทิตย์ก็มาหาก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอยู่เนี่ย ดีกว่านอนอยู่ห้องซื่อซื่อ แฟนพามาก็มาตามตูดต้อยต้อย
เอานานๆได้หลายนาที
อืม พู้น อันนี้ก็เฮ็ดแล้วแล้ว เอาขี้เอาหยังออกเรียบร้อยแล้วก็ พู้น เดี๋ยวก็สิได้ล้างเดะบัดนี้ ก่อนสิกลับบ้านก็นี่เก็บผักกูดก่อนเด้อพี่ พี่น้อง ผักกูดในป่า พู้น